ผมนายสวัสดิ์เครือบุตรนะครับ อายุ หกสิบห้า ปีนะครับ อยู่บ้านเลขที่ สามสามสี่ หมู่หนึ่ง ตำบลแก้งนะครับ ผมเป็นอาชีพเกษตรกรนะครับ เกษตรเกษตรกรนะครับ แต่ก่อนก็เฮ็ดนามานะครับ แต่สมัยโบราณนะครับ เฮ็ดแต่นาอย่างเดียวนะครับ แต่ก่อน บัดนี้มารู้สึกว่าเฮ็ดมันติดหนี้หลายนะครับ กับช่วงหลังๆนี่ครับ เฮ็ดนาบ่ค่อยได้พึ่งตนเองนะครับพึ่งพึ่งแต่สารเคมี ใส่ใส่ปุ๋ยใส่หยังนะครับบ่ได้พึ่งตนเอง แต่สมัยก่อนนี่บ่ได้เฮ็ด เฮ็ดนามีเงินห้าร้อยก็เฮ็ดได้นะครับซุมื้อนี้ต้องมี รายจ่ายมันเพิ่มขึ้นนะครับค่าไถ ค่าน้ำมันค่าอยู่ค่ากินนะครับ หลังจากนั้นผมมามอง ผมไปอบรมอยู่ศูนย์นะครับ ร่วมหมู่ร่วมกลุ่ม เฮ็ดเกษตรไร้สารพิษนะครับที่ศูนย์อยู่ศรีสะเกษนะครับ ร่วมหมู่ร่วมพวก ได้ประมาณยี่สิบคนนี่แหละครับก็เลยไปอบรมอยู่เรื่อยก็ได้ได้ความรู้แนวทาง ก็เลยมาเฮ็ดปุ๋ย เฮ็ดปุ๋ยใส่เองนะครับ โดย บ่มีสารเคมีเพราะว่ามันเกี่ยวกับสุขภาพและลดต้นทุน นะครับ ผมก็เอาหมู่มาเรื่อยครับเอา อบรมไปเรื่อยนะครับก็ไปขายนะครับเพิ่นก็รับซื้อนำ รับซื้อข้าวไร้สารพิษ อ่าช่วงหลังมานี่ มันมีปัญหานะครับเฮ็ดนามัน มันเสี่ยงนะครับเพราะว่าหนึ่งเราต้องอาศัยธรรมชาติ ฝนแน่แล้งแน่ เพราะว่าหน้าผมเนี่ยมันเป็นนาโคก บัดนี้ความคิดใหม่ แต่ก่อนความคิดใหม่ แต่ก่อนบ่มีสระในนาผมบัดนี้ผม เฮ็ดนามันต้องมีแหล่งน้ำนะครับถ้าบ่มีแหล่งน้ำไปบ่รอดนะครับอันดับแต่ก่อนแม่นอยู่ครับแต่ก่อนฝนมันตกต้องตามฤดูกาล หลังจากนั้นคน ไปทำลายป่าหลายมันแล้งนะครับมันอยากแล้งก็แล้งมันอยากตกก็ตก มีปัญหานะครับ ก็เลยมาเฮ็ดแหล่งน้ำนะครับแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร ทุกมื้อนี้ครับคันบ่มีแหล่งน้ำตายเกษตรกรครับเพราะว่าฝน ไม่ตกต้องตามฤดูกาล นะครับ ฉะนั้น แต่ก่อนเนี่ยเนาะแต่โบราณเพิ่นมีอุดมสมบูรณ์นะครับ บ่รายจ่ายบ่หลายนะครับปูปลาหน้าน้ำน้ำไร่น้ำนา ก็หาหาง่ายนะครับ ทุกมื้อนี้คนใช้สารเคมียาฆ่าหญ้า ปูปลาหน้าน้ำธรรมชาติก็หายไป นะครับ ก็เลย คนใส่สารพิษหลายนะครับเพราะว่าเป็นระบบ ทุนนิยมแบบเขาหลอกซื้อของของนะครับผมก็เลยมาเฮ็ด เฮ็ดนาไร้สารพิษ นะครับหนึ่งสุขภาพก็ดีสองลดต้นทุน นะครับแต่ก่อนนี่เฮ็ดนาเฮ็ดแต่นาอย่างเดียวครับสามสิบไร่ เฮ็ดนาเก็บเงินไปขายข้าว ขายข้าวก็ไปซื้อกล้วยกิน ไปซื้อผลไม้กินซื้อแนวกิน บ่ได้ได้ผมเข้าโครงการโคกหนองนาโมเดล ก็ไปอบรมอยู่อุบลนะครับ เพราะว่าคนมันต้องเฮ็ดแนวนี้เพราะ แต่ก่อนเป็นพื้นฐานของชาวบ้านนะครับ คนแต่ก่อนนี่ มีแนวคิดเขาหลอกนะครับว่าต้องทำมาหาเงิน บัดนี้ผมคิดไปแล้วหาเงิน หาเท่าใดก็บ่พอเพราะว่าเจ้านี่บ่ได้ลดละนะครับบ่ได้ละ กล้วยก็ซื้อ ไอ้บักหุ่งก็ซื้อไอ้หยังก็ซื้อหมดนะครับ บ่เป็นของเฮานะครับเล่นการพนันหรือติดอบายมุข ผมก็เลยมาเปลี่ยนใจอบรมต้องทำมาหากินนะครับ เพราะว่าคนเฮามันต้องกินต้องใช้ แต่ว่าผมมาเฮ็ด อบรมโคกหนองนาเป็นแหล่งอาหารของโลกนะครับเพราะว่าคนทุกมื้อต้องกินนะครับ บัดนี้ผมมีทั้งนา มีทั้งกล้วยมีทั้งต้นไผ่นะครับ ไม้ไผ่ผมปลูกไว้แนวกินนะครับ สมมุติว่าเป็นโควิดปุ๊บจังซี่ หน้าผมนี่ บ่ต้องไปหากินหยังครับ เอาหน่อไม้มาแกง เอากล้วย กินกับกล้วยเฮ็ดโยกกล้วยกินนะครับแปรรูป ในสระนะครับ เขาเลี้ยงคือเขามีพื้นฐานนะครับ ต้องทำมาหากิน บางคนว่า เฮ็ดโคกหนองนานี่มันสิรายได้มาแต่ไสนะครับ แต่ก่อนสิบ่มีรายได้นะครับ ตัวนั้น เราบ่คุยถึงเรื่องรายได้ คันเราเฮ็ดสมบูรณ์แล้ว รายได้มันสิมาเองนะครับ ผมก็เคยกลุ่มแรกๆนะครับเคยพยายาม สิเอาตัวรอดจากทุนนิยม ผมบ่ได้เป็นผู้นำครับเป็นผู้นำทางธรรมชาติก็เลยพาหมู่ไปอบรม อบรมเครือข่ายนั่นเครือข่ายนี่ อบรมผมว่าสิมาเปลี่ยนแปลงความคิด ก็รวบหมู่ร่วมหมู่ได้หลายนะครับร่วมหมู่ได้หลาย บ่ว่าเดือน ไร้สารพิษบ่ว่าการเกษตรบ่ว่าเรื่องเศรษฐกิจ ตั้งออมทรัพย์ตั้งปั๊มน้ำมันตั้งศูนย์วิสาหกิจ ตั้งศูนย์สาธิตการตลาด คือตั้งปั๊มน้ำมัน ร่วมกลุ่มกันนะครับก็มีเครือข่าย เครือข่ายเขาเอิ้น วิสาหกิจชุมชนตำบลแก้งก็มีเครือข่ายหลายอยู่ครับเป็นออมทรัพย์ เป็นปั๊มน้ำมันชุมชนศูนย์สาธิตการตลาด โรงปุ๋ยก็เคยเฮ็ดนะครับ แต่ว่าเกษตรไร้สารก็เคยไปขาย ให้เครือข่ายเพิ่นอยู่ครับเกษตรพวกเฮ็ดนาไร้สารท่านครับ เดี๋ยวนี้ มันก็หลายปีแล้วครับผมเฮ็ดมาตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่มนะครับ ช่วงนี้ก็ เฮ็ดไปเรื่อยนะครับเฮ็ดไปเรื่อย แต่ว่าพี่น้องมา สนใจ ทุกมื้อนี้ คน สุขภาพบ่ค่อยดีนะครับ
กลุ่มพวกคุณพวกหยัง
กลุ่มเนี่ยครับกลุ่มเดียวนี่มันสู่ สู่ทุนนิยมบ่ได้นะครับสิมาเฮ็ดปุ๋ยเฮ็ดหยัง ก็บ่ได้นะครับมันคล้ายว่าคนเฮา นิสัยคนไทยเนี่ยมัน มักง่ายนะครับบ่ค่อยเฮ็ด เฮ็ดกับ ทุนนิยมมันบ่ทันใจนะครับก็เลยไปหันไปใช้
เคมีคือเก่า
เคมีนำเขาครับ